สำเลย
เซียนครับ วันนี้เราไปอะไรกันครับ
โอ้ หาปลากัดครับหาปลากัด ใช้สวิงมือซ่อน ให้มือซ่อนมึงดู
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
โอ้ยแถวๆบึงนี่แหละ
อ๋อ
ใกล้ๆปู่ลือเพิ่นนี่แหละ
แถวบึงโขงหลงเนาะ ปลาเก่งใช่ไหมครับแถวนี้
ไม่ อย่าคักแน่อยู่ดิ
โอ้ เดี๋ยว
เอาเล่นนี่
เจอหมายแล้วใช่ไหมครับ โอเคนะครับอันนี้เซียนหงนะครับ ไปแล้วครับนำทีมมาแล้วครับ ไปแล้วไม่แน่ใจว่ามาหาเห็ดหรือมาหาปลากัดกันครับ อันนี้คือมาหาปลากัดใช่ไหมครับ
ได้คือวิ่งมา
เราไม่เคยมานะครับเราก็ต้องตามหลัง เซียนนะครับนี่
น้ำยังบ่ขึ้นปีนี้ มาสวิงคนละอัน
ชัวร์เนาะ อันนี้นะครับ อันนี้เซียนดากับเซียนหง
คนละอัน
ไป
สวิงคือขาดเท่าละฮะ
เลยเอาฝั่งอันนั้นแหละ โอ้
พอ
สลับซับซ้อนมากนะครับ
มัน
ที่แรกนึกว่ามาหาเห็ดนะ
เห็นปวดต้น
เขาจะเอากล้วยมาเลี้ยงอยู่นั่นนี่
สวย ไปข้างหน้าครับ เป็นก้อนกล้วยครับ
เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ถึงสถานที่หาแล้วครับ
จอดไว้จอดไว้ จอดไว้เกือบ
ไปเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้เราก็เจอแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว นี่ ครับคอยดูว่ามันจะเป็นตัวยังไง เล่นแล้วเราก็เจอมันชีบ โอ้ตัวสวยนะครับ โอเคเก็บครับ บนความโชคร้ายแล้วก็มีความโชคดีนะครับ เราเจอมันอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะมีไม่มี ลุ้นไปด้วยกัน ชึบ แมวแมวโอ้โห วันนี้ทีมงานเรานะครับ ถือว่าโชคดี ตัวที่สองนะครับ นี่ปลากัดบึงโขงหลงของเรานะครับ โอเค
โอ้ยบอกแต่พอเบิ้งเค ไล่ไล่
เอาเหรอ
เราบ่สุดความ ว้ายมันก็หนีก็เลยเนาะ
เดี๋ยวสิ
ใส่
ลอยอยู่ในสายอย่างยกขึ้นสูงๆได้ไหม
โอ้นี่เด้ มันคือน้อยตายเท่าปีนี้วะ ป่าไม่เฮ
โอ้ยดอก
มาถุง ป่าไม่เอาไปขุน
ไปกินเหรอ เป็นแค่ยากิน
นี่แหละเขาเอิ้นหนองโศกสร้าง
อ๋อ ที่สร้างเราอยู่นี่
เห็นไหมมันอยู่นะ
ดีเว้ย
หืม หืม ว้าย มันคือเล่นแง่ซะกูเถอะเซน ฮาน ว้าย เออ เข้าไปเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ เออโหโซ่หลายเฮียซ้ำมาดิ ฮาน โอ้กูมาไล่เด้บัดนี้เนาะ เด้สัน ว่ามันสิเฮีย เห็นจ้ะ เกือบแม่นเฮียเฮีย
ยกขึ้นมา
เดี๋ยว ให้ใส่ถุงก่อน ไปไทยพุ่นเลย ไปไทยพุ่นเลยเอามีถุงอยู่
เอาเส้นเหนียง เอาเส้นมี ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ได้มาหรือยัง ได้มาเลย ได้คนละสองตัวก็คุ้มแล้วเนาะ โอเค Are you ready? ส่งเข้าไป โอ้โห โอ้โห ไงล่ะครับทุกคน เจอแล้ว ทีนี้จะลงมือนะครับ เดี๋ยวนะ ดักไว้ก่อน อยู่ไหนนะ ออกมาได้ยัง เจอไหมโซดา อันนี้ไม่มีนะครับ มันทะลุหรือเปล่าดา ไม่ทะลุด้วยเหรอ มันต้องอยู่ทางนี้แหละ เนาะ ดา มันน่าจะออกทางนั้นได้เนาะ